โอ้ รังนี่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย โอ้ ยหนักเปี้ยเลยอะ โอ้พี่น้อง รังที่6ของหมายนี่ครับอยู่ติดๆกันเลยครับใกล้กันมากครับ ผมขอตั้งชื่อหมายนี่เลยว่าดงมิ้มยักษ์ครับ มาดูผึ้งมิ้มกินน้ำครับพี่น้องเมื่อวานก็มาดูครับได้ไป2 รังครับคิดว่าหมดแล้ว ที่ไหนได้ยังไม่หมดครับยังกินเต็มคือเก่าครับ แต่ว่าผึ้งมิ้มหลายรังมากๆเลยนี่ผมยังหาไม่เจอนี่ มันบินไปตรงเนี่ยตรงเส้นวิ่งอยู่เนี่ย แล้วก็ข้างหลังด้วย เหมือนจะหลายรัง เมื่อวานนี่ได้เป็น รังใหญ่ๆ2 รังครับจุดนี้เลย พันไก่ตามรังนู้นครับผมเอารังข้างหลังครับ แต่ก็ดูจะเจอรังไหมครับ มันกินไก่เหมือนกันนะครับช่วงนี้เพราะว่ามันมีน้ำอยู่แรงเดียวนี่ครับ แถวนี้มันเป็นโคกครับมันมีบ่อไม่มีบึงอะไรเลยมันมีแต่น้ำขังริมทางครับ ของผมมัน ส่งบินมาทางเนี้ย แต่จักมันฮักเลี้ยวเขาตรงไหนมันไปตามทางนะมันฮักเลี้ยวเขากำลังยืนดูอยู่ครับสังเกตดูอยู่ ป่านี่ใหญ่คักพี่น้องเลย เชิงโลกดา เผื่อฟุกเผื่อฟุก โอ้เส้นวิ่งเจอแล้วครับผม แล้วก็เอามาแล้วด้วยครับเพราะว่าแยกกันไปไกลครับ เลยไม่ถนะรอกันก็เลยจัดก่อนเลยไหนครับขอดูหน่อยโอ้ไหนครับโอ้
มาอย่างดี
แม่เจ้า ใหญ่จริงๆโอ้ โหเป็นไงแล้วครับพี่น้องมินาแล้วครับตัวแม่มันกินน้ำเต็มเลยครับ
นี่ครับตรงยูคาก้มนู่นครับผมนั่นนะ
รังอย่างใหญ่ วะนะ
ครับผม มองมานี่สุดยอดเลยครับ
ยังก็ผึ้งหลวง
นึกว่าผึ้งหลวงโอ้ สุดยอดสุดยอด
เป็นกิโลอ่ะ โอ้เดี๋ยวด้วยครับพี่น้องนี่ดูชัด โอ้รังนี่พี่น้อง น้ำหวานเต็มเปี้ยแต่เป็นผึ้งเก่าครับ ได้น้ำหม้อขวดเลยครับ
สุดยอดเลยครับ
<laughs> ไปครับออกเลยครับ เอาไปไว้ก่อนครับ เก็บผึ้งมิ้มเรียบร้อยแล้วครับน่าจะมีหลายรังครับนี่บินไปนี่มันเงี้ยวเลี้ยวอยู่เลยครับยังไม่หยุดบินกินน้ำเลยครับแสดงว่ายังมีรังเหลือครับ แล้วก็อีกรังหนึ่งเหมือนจะออกมาจากทางนี้ครับเดี๋ยวลองค้นดูอีกนิดครับ นี่ครับบุกหากันไปอย่างนี้แหละครับผม ผึ้งมิ้มครับไม้นี่ เป้าหมายคือหามิ้ม น่าอยู่แค่ตรงนี้ฮะ มิ้มไม่มีรังน้อยเลยครับมีแต่ใหญ่ๆเลยครับผม เป็นตะสะอ่อนครับเจอแต่ละรังคุ้มนะ <laughs> แม่ รังเมื่อกี้นี่ถ้าขายนี่150ไม่ขาด คนดูดีครับ คน2 วันละปลานี่ ได้มิ้มไป3 รังใหญ่ๆ ต้องเหลืออีกมันต้องเหลืออีกเพราะมันยังมีตัวกินน้ำบินละวนอยู่เลยไหม หาดูหาดูเจอกับคุ้มครับผึ้งมิ้ม มีแต่รังใหญ่ๆ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเซียนวิ่งตะโกนมาแล้วครับเสียงว่ารังยังใหญ่เลย เจอแล้วครับเจอแล้วว่าแล้วมันจะมีอีกรังหนึ่งกับผม เดินไปร่วมกันครับไปดูว่าใหญ่แค่ไหนครับคงจะใหญ่มากอะเซียนวิ่งทำเสียงขนาดนี้ โอ้โหมีแต่บิ๊กบิ๊กเลยครับผึ้งมิ้มป่านี่ ไหนไหนอยู่ โอ้ยไหนไหนครับเสียงว่าโคตรใหญ่พานไก่ว่าโคตรใหญ่
โคตรใหญ่เลยครับ รังกี่เลยครับผม
แล้วครับ โอ้โหเจอแล้วครับ
นี่ครับผม
โอ้โหรังนี่ เป็นกิโลครับ โอ้ โห มีแต่มิ้มใหญ่ๆครับปลานี่ครับเจอแต่ละรัง หัวหน้าเป็นกิโลครับ เอาลองถูบดอกเดียวกันครับ เจียวอยู่ไหมถ้าไม่อยู่ก็เพิ่มครับผม
ชนหน้าปั๊บก็
นี่รังก่อนนะนี่3 ดอกเก็บว่าไม่อยู่นี่เสียงเส้นวิ่งว่ะ
ครับเกือบไม่อยู่ครับชนหน้าอย่างเดียวเลย
เอา ลองดอกเดียวกันครับ ป๊าดหัวน้ำนี่อัศจรรย์เหมือนเดิม โอนผึ่งมิ้มครับ1 กิโลไม่ขาดดอก น้ำหวานนี่พี่น้องเอ๋ย
ทางลาดยาง
โนะปิดอะไรเขาเรียกฉาบปูน
คน ครับ
<laughs> ถูกดอกเดียวเอาอยู่ครับ แต่เราต้องเบาๆกับมันจักหน่อย ทั้งหุ่นจักโดนควันยังพันไก่เอ้ย เยี่ยมคุณน้ำ โอ้โอ้โสอนเอาครับเตรียมตัวตัด ไม่ดุหรอกเนาะถ้าดุลำแล้วนี่ อู้กินคนยังน้อยไหมลำนักไม่ได้เลยดิเนี่ย
แล้วมันคำคอนไว้ดิ
อู้มันคำดิ แต่ไงก็ต้องตัดอะ1 2ฮึบ พันไก่จับไว้ได้ไหม
เอาได้
โอเคต่อไป โอเคลองดูโอ้ไหวไหมโน่หลับไหวไหมโน่
ไม่ไหวแล้วครับ มันเริ่มจะฉีก
นั่นดิ
นี่อันนี้ฮักดิ
อ๋อพี่น้องไปดูเขา พันไก่ตัวน้อยไปเลยครับ เอานะครับ ตัดปลายก่อนเนาะ ไม่รู้จะเอาอยู่ไหม กิ่งอะไรไม่รู้เนี่ย กรรไกรของใครคมครับ
ไม่ได้เอามาครับ
แข็งมากเลยครับกิ่งแนวนี้ โอ้ตัดคอนได้แล้วครับตัดหญ้ากับเหนียว กิ่งใหญ่นะครับ ต้องตัดต้นเลยครับ เดี๋ยวช่วยกันครับแป๊บนึงครับ
พาดันต้นมัน
ระวังระวังระวัง
ดันต้นไว้
โอ้โห พันไก่กำลัง สู้ๆ ดูครับ ดูครับ
ตัวผู้ต่อทูตัวเมียต่อตาใช่ไหม
เริ่มแล้วนะนี่มันเริ่มกระจายตัวแล้วแสดงว่าเริ่มหายเมา
ใครบิ่งนี่ตอดกำดุนนี่ นี่อะไร
มีต่อทูตะปูตะตาใครวิ่งไม่พ้นตอดกำต้นมันดา พี่น้อง
ฝากก่อนพี่
พี่น้องเอ้ย
ค่อยๆ
ค่อยๆหักครับ อึ๊บ โอ้อึ๊บเอาละ อึ๊บ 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 อึ๊บเอาละพันไก่รับนักด้วยค่ะไม่ได้รับแล้ว
ไปเลย
โอเค
ได้
เอาละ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  ถนอมครับถนอมถนอมมันอยู่กิ่งคอนน้อย
ตัดซ้ำไหมนะ
นี่มาตัดซ้ำไหมเก็บเลยดิ แบกครับแบก ใหญ่จริงๆครับ โอ้ สะออนครับสะออนไม่หยุดปากเลยครับมันใหญ่จริงๆครับไม่ได้เจอใหญ่แบบนี้นานแล้วครับ โอ้เจออีกแล้วครับพี่น้องว่าแล้วมันยังเหลืออีกรังนึงเพราะว่าตัวกินน้ำยังไม่หยุดกินครับเข้ามาอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ เสียงว่าอย่างใหญ่คือกัน มิ้มยักษ์จับกลุ่ม
ยักจับกุม
ไหนเซียน โอ้บุกขักหลายเด้อ มา
เข้ากันเลย
ทำกันเลยรุ่นเดียวกันหมดเลย สี่ยักษ์ มิ้มยักษ์รังที่สี่ครับ
3
ผมเมื่อวานนี้ได้ไปรังหนึ่งแล้ว
อ๋อเออ
เอาครับรังนี้ให้เซียนวิ่งนะครับจัดการ รุ่นน้ำครับ
โอ้โห
โอ้เชิงร่าง
โอ้เก่าเก่าเลยแต่น้ำนี่ไม่ต้องกลัวครับเป๊ะ
แดง ขาปูนอีกแล้ว
ปลานี่ แต่แดงกลำเลยเนาะ ผมเคลียร์ทางโอ้แต่เก่าจริงรังนี่ โอ้แต่น้ำ ไม่เท่าไรไม่ใหญ่เท่า สองรังที่ผ่านมา แดงกลำเลยสงสัยจะเจอดินแดงเข้าไปละรังนี้
ขึ้นในดงครับ
โอ้โหมิ้มยักษ์รังที่สี่ครับพี่น้องผมขอตั้งชื่อหมายนี่เลยว่าดงมิ้มยักษ์ครับ คอนบุรีครับผม
ผมตันแล้วนะ
ครับเอาเลยครับ น้ำหวานแต่ละลังครับเป็นกิโลครับผม สะออน โอ้อีกลังหนึ่งครับพี่น้อง ยังใหญ่กันครับ <laughs> ลังที่สี่ครับผมของวันนี้ครับ มิ้มยักษ์ ไม่ ผ่านวิ่งมาดูด้วย ยังใหญ่ โอ้ มีแต่ใหญ่ๆเลยครับ ติดๆกันเลยครับ
โอ้เจออีกแล้ว
เฮ้ย พันนี้ก็เจอตรงนี้
โอ้รังใหญ่
เอาหนุ่นก็อีกรังหนึ่งนี่รังหนึ่ง
ยังใหญ่
เออ
โอ้สูสีกันเลยดิ
สองรังเลย
สูสีกันนะสองรังนี่
สองรังติดกัน สองรังติดกันใหญ่ๆเลย อู้นี่ครับพี่น้องที่ผมเห็นอยู่บนยอดสะเดาน้อยครับ ใหญ่คือกัน เสียงเซียนวิ่งว่าตรงนี้อีกรังหนึ่งครับเดี๋ยวไปดูครับ อู้ใหญ่คือกัน นี่ครับที่เซียนวิ่งเห็นครับอู้ใหญ่ใหญ่อยู่เหมือนกันครับ แต่อยู่ลึกเชียวครับในป่าดงล่างครับ โอ้เดี๋ยวจัดการล่างมันกอสะเดาก่อนครับ ไม่ถึง ไม่ถึง ควันตามมาครับควัน โอ้โห
คนอยู่ไหนครับโอ้ยรังตกเนาะ
ควันอยู่ไหมครับ มันเบี้ยวเหรอวายรังจะตกเลยนี่
ต้องเอียงไปนู่นต้องเอียงไปนู่น
ระวังรังตกด้วย
เอามา
แต่ยังไงก็ต้องเอาละ
ใช้
เอาดิใครที่ไก่จับไปก่อน
โอ้โหไม่ถึง
ถึงแล้วเอาหนึ่ง หนึ่งสองรับหนักด้วยรับหนักด้วยระวังหล่นใส่ตา
ไปเลย
แป๊บ
อย่าสั่นดิ
แป๊บ
เอ้ยโย
เอา
เอา
มา
เอา
มันจะมีว้าวคุณน้ำ
โอ้คนน้ำครับผมโอ้ย
ผมลืมมอง ผมลืมมองว่ามันใหญ่จริงๆแม่เจ้า
โอ้โห
ว่ามันใหญ่จริงๆ
เก่งเลย ดงมิ้มยักษ์ครับผม
มันใหญ่จริงๆอะ ดึกดือ โอ้ย
หกลังนี่3 ขวดได้ไหม
ได้นะ ถึงนะ ใหญ่จริงๆสะออนอีกรังหนึ่งรออยู่ครับไป โอ้ เอาละครับรังนี้ก็ สวยเหมือนกัน แต่อยู่ลึกครับ ยืนไปลมควันนิดหน่อยก่อนอู้รังขาวครับมันได้กลิ่นควัน อู้ รังขาวครับ โอ้ลมควันไม่ถึงครับขอบุกแป๊บนึงครับ โอ้ ดูน้ำหวานครับ รังนี่แถมเป็นรังอ่อนขาวสวยด้วยครับไม่เกครับมาที่หลังเขาครับมาจับกลุ่มมารวมกลุ่มกับเขาที่หลัง โอ้โหใหญ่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  เอาละครับ รังที่เท่าไหร่นะเซียน6นี่
ที่6ครับ
อู้ย หมายนี่ไหม ป่าเดียวแค่ พื้นที่ประมาณ1 งานเนาะ
ประมาณ1งานพอดี
มี6รังใหญ่ๆนะ โอ้ขักจริงๆมันมารวมกลุ่มกันไอ้ขักแท้
ตอนนี้พรานผลก็ตั้งชื่อตรงนี้แล้วครับ
ด
ดงมิ้มยักษ์ครับผม
งมิ้มยักษ์ ดงมิ้มยักษ์ครับก็มันยักษ์จริงๆรังมันใหญ่จริงๆ
อยากไม่อยากก็พี่น้องดูกันเอาเองนะครับผมนี่
รังมันใหญ่จริงๆ รังมันใหญ่จริงๆครับ แถมไม่ดุด้วย
จัดแล้วครับผม
โอ้ยหนักเปี้ยเลยอะ
โอ้โหอันฝนบอกว่าหนักครับ
หนักเปี้ย ดูหน้ามันทั่ว มือ สวดจุ่มกุ้มเนาะ โอ้ ผ่านผมจะเกียร์เมียเลยเด้อ คอยดูร่างขาวจั๊วเด้อเกตนางฟ้าครับ นางฟ้าครับ
โอ้นางฟ้าเลยครับเนี่ย
นางฟ้าครับ พรีเมียมของผึ้งมิ้มเลย้
โอ เป็นพระเอกเลยครับเนี่ย เป็นนางเอกไปก็ได้ครับเนี่ยโอ้
นางเอกเลยแล้ว แม่ พรีเมียมด้วย โอ้โห โอ้ย
น้ำก็เชิงจะได้อยู่สักประมาณครึ่งแบตนี่แหละครับ
โอ้
พอได้เนาะฟานพ้นเนาะ
เอาผ่านโอ้โห
โอ้
โอ้พี่น้อง หลังที่6ของหมายนี่ครับอยู่ติดๆกันเลยครับใกล้กันมากครับ หมดพื้นที่แล้วเนาะเมื่อกี้หาสุดปลายยางแล้ว โอ้พี่น้องหกลัง สมัยจีใส่ตะกร้าได้
เต็มเปียเลยตะกะ
เต็มเปี้ยเลย
ไม่มีบนใสเลย
อ๋อเดี๋ยวจัดผึ่งนิดนึงครับ
อีกรังหนึ่งครับ
โอ้ย
นี
ดูเอาออ่กมาครับ แต่อีกสองอันนั่นปาดหัวน้ำใส่ถุงแล้วครับเพราะว่ามันแตกนะครับ นี่ อู้หู
สุดยอดเลยครับผม
หกลังครับ
6 รังครับป่านี้ครับ
ดงมิ้มยักษ์ หมายมิ้มยักษ์คอมบุรีนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ครับผมเดี๋ยววันหลังมาอีกครับผมครับทั้ง3ช่องเลยนะครับเซียนวิ่งบุกตะลุยครับผม
ครับผม
ไก่ก็หากินครับ แล้วก็ชีวิตง่ายสายลูกทุ่งนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยววันหลังเรามาใหม่นะกดติดตามใหม่เด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ยหมานครับมาหมานในช่วงใต้หมานมิ้มยักษ์ครับผม